เลยอีกเหตุการณ์หนึ่งก็เกิดขึ้นกับเด็กแล้วเด็กเล็กด้วยขวบครึ่งทางแม่แท้ๆเนี่ยระบุเลยเสียใจและหลังเหตุการณ์นี้อยากจะขอรอดูหน้าพ่อแท้ๆของเด็กหน่อยว่าเกิดขึ้นได้อย่างไรเพราะเป็นเหตุการณ์ที่มีแม่เลี้ยงค่ะทุบตีเด็กวัยขวบครึ่งจนเสียชีวิตค่ะ
อืม ครับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรจังหวัดชุมพรจับกุมนางสาวนันทิยาแต่งประวัติหรือว่าอุ้มอายุ 30 ปี คนนี้เป็นแม่เลี้ยงนะคะลงมือทุบตีน้องต้นกล้าเด็กชายวัยขวบครึ่งจนเสียชีวิตเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ 3 มีนาคมที่ผ่านมาณพื้นที่อำเภอทุ่งตะโกจังหวัดชุมพร เด็กชายได้รับบาดเจ็บสาหัสค่ะเลือดคั่งในสมองขณะที่ฝ่ายแม่เลี้ยงก็คือนางสาวนันทิยา พ่อแท้ๆกลับพาแม่เลี้ยงหลบหนีล่าสุดตำรวจตามจับแม่เลี้ยงก็คือนางสาวนันทิยาพร้อมกับพ่อแท้ๆของต้นกล้าได้แล้วนะคะทางพ่อก็คือนายณรงค์พลวิชิตอายุ
อืม
37 ปีจับได้ที่ห้องเช่าในจังหวัดเพชรบุรีค่ะจากนั้นคุมตัวมาที่สภ.ทุ่งตะโกจังหวัดชุมพรโดยมีญาติแล้วก็คุณแม่ของน้องต้นกล้าเนี่ยมารอดูหน้าพ่อแท้ๆ
อืม
มาถึงเนี่ยนะคะคุณแม่ไม่ได้พูดอะไรเลยแต่ว่าพุ่งตรงเข้าไปตบหน้านายณรงค์พร้อมกับต่อว่าด้วย นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบางช่วงบางตอนนะคะ
ครับ
ตัวของนายณรงค์ปฏิเสธว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับการทำร้ายน้องต้นกล้าเพราะว่าช่วงที่แม่เลี้ยงทำร้ายตัวเขาออกไปทำงานนอกบ้าน
อืม
ส่วนสาเหตุที่หลบหนีไปพร้อมกับแม่เลี้ยงเพราะกลัวจะถูกญาติที่อยู่ในพื้นที่ทำร้ายร่างกาย ทางแม่ของน้องต้นกล้าค่ะบอกว่านายณรงค์โกหกเพราะไม่มีญาติไปข่มขู่ตามที่กล่าวอ้างแล้วเชื่อว่านายณรงค์น่าจะมีส่วนทำให้น้องต้นกล้าเสียชีวิต ที่เห็นในภาพว่าทางคุณแม่เนี่ยมาเจอกับทางพ่อของต้นกล้าที่สถานีตำรวจบอกอยากจะขอดูหน้าแล้วก็สอบถามอดีตสามีว่าเลี้ยงลูกอย่างไรจึงปล่อยให้แม่เลี้ยงทำร้ายจนเสียชีวิตทีนี้จากการสอบปากคำตัวของผู้ต้องหาก็คือนางสาวนันทิยายอมรับสารภาพนะคะว่าเป็นคนลงมือทุบตีต้นกล้าเกือบทุกวันให้เหตุผลว่าเด็กดื้อ
อืม ครับ
ซุกซน
อืม
วันเกิดเหตุให้ข้อมูลว่าใช้ไม้แขวนเสื้อตีเข้าไปแล้วก็ใช้ฝ่ามือทุบตีที่ลำตัวตบไปที่ศีรษะจนเด็กล้มขมำอะค่ะหัวฟาดพื้นนะคะต่อมาเด็กมีอาการชักเกร็งและหมดสติ ต่อมานางสาวนันทิยานะคะก็อุ้มน้องต้นกล้าออกมาหน้าบ้านเช่าค่ะแล้วก็ช่วยปั๊มหายใจปั๊มหัวใจขออภัยค่ะคุณผู้ชมปั๊มหัวใจแต่อาการไม่ดีขึ้นโทรแจ้งกู้ภัยให้ไปส่งที่โรงพยาบาลนะคะแต่พอไปถึงโรงพยาบาลน้องก็เสียชีวิตแล้วอะค่ะ
อืม
หลังจากสอบปากคำเสร็จตำรวจพาตัวผู้ต้องหาทำแผนประกอบคำรับสารภาพไม่ได้ระบุเวลาให้ญาติทราบเพราะว่ากลัวว่าจะมีการรุมประชาทัณฑ์กันเกิดขึ้นค่ะ
อืม